มาเลยจ้าทุกคนวันนี้ก็มาฟังช่างเจี๊ยบโม้กันนิดนึงเนาะอันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดระยองเลยนะคะ เดินทางมาตั้งแต่เช้าค่ะนัดพี่เจี๊ยบไว้ 11 โมงน้องลูกค้าเข้าช้าไป 20 นาที แต่ก็บอกล่วงหน้านะคะว่าขอเลท 20 นาทีนะคะรถติดมากๆเลย พี่เจี๊ยบใจเย็นค่ะ พี่เจี๊ยบรอน้องลูกค้าได้ ลูกค้าจองมาตั้งแต่เดือนที่แล้วค่ะนัดกันไว้ว่าเดือนนี้นะคะ วันนี้จะมาเวลาไหนอะไรแบบเนี้ยพี่เจี๊ยบรอได้อยู่แล้ว ขอบคุณน้องลูกค้านะคะ ที่ไว้ใจพี่เจี๊ยบขับรถมาไกลมาก ไปกลับก็คือ 4 ชั่วโมงเลย แต่ก็จริงใจมาหาช่างเจี๊ยบแบบ เชื่อมั่นในฝีมือช่างเจี๊ยบมากๆนะคะ อย่างไรก็ขอให้ขอบคุณและก็ขอให้มีความสุขกับขอบตาสวยๆนะคะ จากฝีมือพี่เจี๊ยบที่แบบ อยากการันตีด้วยผลงานมากว่าเป็นแบบ เยอะๆหลายๆคนเลย แล้วก็เป็นช่างมา 16 ปีทำลูกค้าไปขอบตาสวยคมทุกคนค่ะ ไม่เคยมีใครพลาดที่จะเสียเลย รับรองได้เลยค่ะ